สวัสดีแล้วก็สวีดัตครับท่านผู้ชม นะ พบกับผมเช่นเคยกับ เจจีทางช่อง เจจีสัปเหร่อ Channel นะครับ วันนี้ก็พาท่านมาเที่ยวชม วัดเขาสูงแจ่มฟ้า ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่ามะกานะครับ ด้านหลังนั้นที่เห็นก็ตามคอนเซปต์เลยนะครับ อันนี้มาดูวิว ทางด้านนี้ก่อนครับ งามงามเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อนนะ ครับอันนี้ก็เป็นวิว ทางด้านบริเวณรอบวัด ที่ตรงลานจอดรถที่มา วัดแห่งนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปชมทางด้านในครับ ครับเดินชมทางด้านใน อันนี้ก็ทางด้านหลัง พระพุทธไสยาสน์
รวยๆนะมาก็รวยกลับไปก็รวยนะ
ครับอันนี้ก็มาถึง
หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเงินทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้
ทางด้านหน้าองค์พญานาค ที่ วัดเขาสูงแจ่มฟ้าแล้วนั่นเองนะครับ
ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนเรา ฝั่งนี้เลยสาธุ สาธุรวยรวยนะ สาธุ เดินต่อได้เลย สาธุ มาก็รวยกลับไป สาธุ
นี่ก็พระราหู องค์ใหญ่นะครับ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรกันนะ ยะถาวาริวหาปุรา ปาริปุเรนติ สาคลังเทวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตัง ตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพ ปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะ
ดินแดนที่สูงที่สุดในอำเภอ ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
ครับไปเดินชมด้านในกันต่อครับ
อายุวันโนสุขังพลังนัก
สาธุสาธุ
เงินทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ นาเศรษฐีรวยสมความปรารถนายศาบรรดาศักดิ์นะเศรษฐี
โดนเหรียญใส่ถุงเงิน
จงเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแก่เศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลาย ถวายซึ่งทานบารมีในโอกาสวันนี้ด้วยเถิดสาธุ รวยรวยนะมาก็รวยกลับไปก็รวยนะ เอาน้ำไปเทนู่นน่ะต้นโพใหญ่โยมปากแม่ธรณี นะบุญกุศลทั้งหลายจงสำเร็จ ได้เลยได้โยมสังฆทานมา เงินทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ และขออนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาญาติโยมนะทุกท่านทุกคนที่ ได้
ครับสวัสดีครับเป็นวิวทิวทัศน์ทางด้านหน้าองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ อยู่ณ วัดเขาสูงแจ่มฟ้าแห่งนี้นั่นเองนะครับ
วัดเขาสูงแจ่มฟ้ามาโดยตลอด
อ๋อ มีสะพานเดินลงด้วย ครับก็ อันนี้ก็เป็น วิวทิวทัศน์ ในการเดินลงมาชมทางด้านล่าง มาครับชม ท่านเดินชมไปเรื่อยๆ โอ้เดินแค่นี้ก็หอบกันนะเนี่ย วิวทิวทัศน์ สวยงาม ครับ เรามาเจอ หลวงพ่อ องค์ขาวองค์เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าชื่อหลวงพ่ออะไรนะ ครับนี่ก็องค์พญานาคราช พ่นน้ำ นะครับอีกหนึ่งที่นั่นเองนะ ด้านหน้านี้ก็เป็นสมเด็จพุทธคาจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่อีกหนึ่งที่นั่นเองโอเคครับเดี๋ยวไปชมในช่วงถัดไปครับ นี่เราก็ มารอด ได้องค์พญานาค ครับ ที่อยู่บริเวณหน้า สมเด็จพุทธคาจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็เป็นองค์พระพิฆเนศ สาธุสาธุ ครับเดินชมกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินสไตล์ในรูปแบบของประเทศญี่ปุ่น นะครับคือตามเหมือนกับวัด ใน ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน หยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยว มามากมายพอสมควรนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ถึงก็เยอะเนาะ
บอสล่ะ โอเค ไปพยักเดินได้พยัก
ส่วนด้านบนนู้นนะครับ ก็จะเป็น แบบพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม องค์สีขาวนะครับ สาธุสาธุ ครับมาเดินชมกันต่อครับ ไปเรื่อยๆ บรรยากาศก็จะร่มรื่นร่มรื่นสักเล็กน้อย ประมาณนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวทิวเขา อยู่ติดกับลานจอดรถ นะครับ โอเค เดินขึ้นใน ที่สูงอีกแล้วครับท่าน บรรยากาศก็จะ ร่มรื่นร่มรื่นเย็น เนาะ โอเค เดี๋ยวชมในช่วง ถัดไปครับ ก็กลับมาณจุดเริ่มต้นนะครับ ก็ตรง ทางหน้าเมรุในที่ว่าลานจอดรถนะครับ กว้างมากเลยครับ ก็ ไกล รอบๆไปเดินไกลพอสมควรนะครับเดินจนปวดขาครับสถานที่ต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันใครที่เข้ามาเที่ยวมาชมนะครับ อย่างจังหวัดกาญจนบุรี อะไรนะอำเภอท่ามะกานะครับ วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ ก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ วันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็อาจจะเยอะ สักเล็กน้อยนะครับ ถ้ามาวันธรรมดาหรือว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ คงจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่างช่องเจจีสัปเหร่อ Channel นะครับคอมเมนต์มานะครับหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ กับช่องนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมนะครับในช่อง นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปไหนไปเที่ยวที่ไหนกันนะ เราก็จะ พาท่านไปชมสถานที่ต่างๆ ยามว่าง ถ้าไม่ว่างเราก็ไม่ได้มาสำหรับที่นี้สวัสดีครับ